ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 3 สิ่งอัปมงคล ห้ามมีในบ้านเด็ดขาด ระวังชีวิตจะล่มจม หากินไม่ขึ้นค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านผู้ฟังคะ ผู้คนสมัยโบร่ำโบราณ มักมีความเชื่อต่างๆ นานา บ้างก็เป็นความเชื่อเพื่อกุศโลบายบางประการ เพื่อเอาไว้สอนลูกสอนหลานของคนรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ถือปฏิบัติกันมา และอีกทั้งอาจเพื่อเสริมสิริมงคลและโชคลาภให้แก่ชีวิต หนึ่งสิ่งที่เราขอหยิบยกมาในวันนี้ เป็นเรื่องเครื่องรางของขลัง เป็นความเชื่อที่มีมาแต่ช้านานค่ะ คนโบราณนิยมมีพกติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคล และแน่นอนว่าสิ่งของบางอย่างไม่ควรมีด้วยเช่นกัน หากบ้านไหนมีก็จะสร้างความไม่เป็นสิริมงคลให้กับบ้านหลังนั้น แล้วสิ่งนั้นคืออะไร มาติดตามรับฟังค่ะ 3 สิ่งอัปมงคล ห้ามมีในบ้านเด็ดขาด ระวังชีวิตล่มจม หากินไม่ขึ้น 1. พระพุทธรูปแตกหัก คนโบราณท่านห้ามนำพระหรือรูปปั้นอะไรแตกหักเข้ามาไว้ในบ้านค่ะ พระหรือรูปปั้นที่แตกหักแล้ว ไม่ควรนำมาเก็บไว้ในบ้าน เพราะจะทำให้ครอบครัวเกิดความแตกแยกวุ่นวาย เมื่อเกิดแตกหัก ถือว่าเป็นลางร้าย เป็นเรื่องไม่ดีค่ะ ควรจะนำไปเก็บไว้นอกบ้าน ขืนเก็บไว้ในบ้านต่อไป จะต้องเกิดเรื่องไม่ดี เช่น เกิดการทะเลาะวิวาทกันของคนในบ้าน ทำให้อยู่กันอย่างไม่เป็นสุข ฉะนั้นแล้วอย่าเก็บเอาไว้ในบ้านค่ะ เคยได้อ่านเรื่องเล่าในทำนองว่า ท่านผู้หนึ่งได้พระบูชา หรือพระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ซึ่งมีรอยชำรุดบางแห่ง ภายหลังที่ได้พระองค์นั้นมาบูชาที่บ้านแล้ว ปรากฏว่าคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านผู้นั้นจึงนำพระชำรุดคืนเจ้าของไป เจ้าของนำพระชำรุดนั้นไปถวายวัดแห่งหนึ่ง นับตั้งแต่ที่เจ้าอาวาสได้พระชำรุดมาได้ไม่นาน พระในวัดก็ทะเลาะกัน แบ่งกันเป็นก๊กเป็นพวก ไม่รักใคร่กันดังแต่ก่อน จนเจ้าอาวาสต้องนำพระชำรุดนั้นไปคืนเจ้าของโดยเร็ว เจ้าของนำพระชำรุดให้ผู้อื่นต่อไป แต่ขาดการติดต่อกัน จึงไม่ทราบว่า คนที่ได้พระชำรุดไปบูชาเป็นคนสุดท้าย จะเผชิญกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เรื่องนี้ก็นับว่าแปลกค่ะ น่าจะมีการพิสูจน์ ให้จริง เห็นเท็จกันสักที ความมุ่งหมายที่แท้จริง การนำพระรูปปั้นแตกหักไว้ในบ้านนั้น ก็เพื่อป้องกันอันตราย ที่จะเกิดจากเศษวัสดุที่สร้างพระ หรือรูปปั้นที่อาจจะบาดเท้าหรือมือได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง พระหรือรูปปั้นที่แตกหักแล้วนั้น ดูแล้วไม่สวยงามไม่น่านับถือ เพราะของเคารพบูชาควรจะครบสมบูรณ์ถึงจะเป็นมงคล ฉะนั้นแล้วโบราณถึงออกอุบายมาว่า ห้ามนำพระหรือรูปปั้นแตกหักชำรุดมาไว้ในบ้านเด็ดขาด พระพุทธรูปแตกหักเก็บไว้ในบ้านได้หรือไม่ มารับฟังเกร็ดความรู้จากท่านพระอาจารย์ค่ะ ผู้ถามถามว่ามีคำถามเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่แตกหักที่พัง ว่าสามารถเก็บไว้บนหิ้งพระในบ้านของเราได้หรือไม่คะ เคยได้ยินมาว่าไม่สามารถเก็บไว้ได้ เพราะจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีภายในครอบครัว อยากทราบข้อเท็จจริงค่ะ พระอาจารย์ท่านตอบว่า อ๋อ เป็นความเชื่อ พระพุทธรูปไม่ให้คุณให้โทษอะไรกับเราทั้งนั้น มีพระพุทธรูปก็ไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น เจริญขึ้น พระพุทธรูปแขนหักคอหัก ก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นอะไรไปกับพระพุทธรูป ไม่ต้องกลัว ถ้าพระพุทธรูปไม่ได้อยู่ในสภาพที่ควรจะเก็บไว้บูชา เราก็เปลี่ยนสภาพสิ ทุบตีให้ละเอียดกลายเป็นดินไป ก็มันทำมาจากดินไม่ใช่หรือ ทำมาจากโลหะอันไหนก็ทำไป แล้วก็เอาไปฝังดินที่ไหนก็ได้ ดีกว่าเอาไปกองทิ้งไว้ที่ต้นไม้ แล้วกลายเป็นภาพไม่น่าดูไป คนพอของเสียของบูชาก็เสีย ก็เอาไปกองไว้แถวต้นโพกัน เห็นไหม เต็มไปหมด แล้วเลยกลายเป็นของไม่ดูสวยงาม พระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ ให้เข้าใจไว้ ไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือกรรม กรรมนี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรรมนี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรรมนี่แหละที่จะเป็นผู้ให้คุณให้โทษกับเรา ไม่ใช่พระพุทธรูป พระพุทธรูปเป็นเพียงเครื่องเตือนใจเรา ให้เราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือกรรม ให้เราพยายามทำความดีละความชั่ว แล้วเราจะมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ พระพุทธรูปไม่มีอะไรในตัว พระพุทธรูปไม่ได้ทำให้เราดีหรือชั่วแต่อย่างใด เป็นเพียงแต่เหมือนป้ายโฆษณาบอกสินค้า ให้เรารู้ว่า อยากจะเจริญ อยากได้รถดี ต้องซื้อรถยี่ห้อนี้ ถ้าเราอยากจะสุข อยากจะเจริญ ก็ต้องทำบุญรักษาศีล อย่าไปทำบาป นี่คือพระพุทธรูปมีหน้าที่เป็นเหมือนป้ายโฆษณา บอกเรื่องกฎแห่งกรรมให้เรารู้ เตือนสติเราเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าพระพุทธรูปเป็นอะไรไป ก็ถือว่าเป็นธรรมดา อนิจจัง เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง เวลาตุ๊กตามันเป็นอะไร ก็โยนทิ้งไป แต่สำหรับพระพุทธรูปไม่ควรจะไปโยนทิ้งกองขยะ เพราะมันไม่เหมาะสม วิธีที่ดี ถ้าทำลายได้ก็ทำลายไป เผาก็ได้ เผาไป ถ้าเป็นภาพอะไรอย่างนี้ เป็นกระดาษก็เผาไป ถ้าเป็นของทุบได้ ก็ทุบให้มันละเอียด หรือเอาไปฝังก็ได้ ที่ไหนก็ได้เท่านั้นเอง ไม่มีคุณไม่มีโทษ การกระทำเหล่านี้ไม่เป็นบาปไม่เป็นบุญแต่อย่างใด เป็นวิธีจัดการกับสิ่งที่ควรจัดการเท่านั้นเอง 2. ชูชก อย่าบูชาชูชก ให้บูชาคนที่ควรบูชาจึงจะเกิดมงคลแก่ชีวิต ระบุในคัมภีร์พระไตรปิฎกสอนเรื่องการให้ทานไม่ใช่การขอ เราควรบูชาบุคคลที่เป็นมงคลแก่ชีวิต ไม่ควรยกย่องคนชั่วอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนทุจริตคดโกง เอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัว ไม่รู้จักพอ ในที่สุดชีวิตชูชกก็ตายอย่างน่าสมเพชเวทนา เพราะกินจนท้องแตกตาย อาจารย์แม่ชีวิมุตติยาบอกว่า เราควรจะบูชาคนดี ผู้ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติ หรือการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราประพฤติตาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เราควรยึดหลักอิทธิบาทสี่ไม่ควรพึ่งพาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ การบูชาชูชกยังถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรม ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จต้องปฏิบัติตามคนดี ไม่ใช่ไปกราบไหว้คนไม่ดีหรือเอาอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนที่ไม่ทำมาหากิน เอาแต่ได้ เจ้าเล่ห์ปิ่นปล้อนหลอกลวง นอกจากนี้อดีตชาติของชูชกยังเป็นพระเทวทัต ซึ่งก็เป็นผู้จ้องทำร้ายพระพุทธเจ้า ก่อกรรมหนักจนทำให้พระพุทธเจ้าห่อเลือด เนื่องจากการกลิ้งหินก้อนใหญ่ หมายฆ่าพระพุทธเจ้า และยังทำให้พระสงฆ์แตกแยก เป็นบาปกรรมที่ทำให้พระเทวทัตต้องถูกธรณีสูบลงไป ชดใช้กรรมในอเวจีมหานรก จากบันทึกทศชาติ เรื่องมหาเวสสันดรชาดก กลายมาเป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างความศรัทธาให้กับผู้คนมากมายในปัจจุบัน เนื่องจากเสียงล่ำลือของเฒ่าชูชก ที่ว่ากันว่าเครื่องรางของขลังเฒ่าชูชกนี้ มีความยอดเยี่ยมด้านโชคลาภและเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย ชูชกเขามีดีที่อาศัยปากที่ขอและมือที่ยื่นไปรับ เขาขอ100อย่าง เขาก็ได้100อย่าง เขาขอพันอย่างก็ได้พันอย่าง ทั้งนี้ที่บอกว่าเฒ่าชูชกเป็นเจ้าแห่งการขอ ก็เพราะในตำนานมหาเวสสันดรชาดกเล่าว่า เฒ่าชูชกเป็นพราหมณ์อยู่ในเมืองกาลิงคราช มีอาชีพขอทาน และแม้จะเป็นผู้เฒ่าที่อัปลักษณ์ในรูปสังขาร แต่เฒ่าชูชกกลับมากล้นด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยม รู้จักเจรจาไพเราะอ่อนหวาน ไปเอ่ยปากขอทานที่ไหน ก็ไม่มีใครรังเกียจ มีแต่คนเมตตาให้ทานตามที่ขอ และ 3. กุมาร กุมารเป็นวิญญาณหรืออสุรกายที่เกิดจากการทำแท้ง วิญญาณเหล่านี้มีเวรกรรมต้องไปผุดไปเกิดเพื่อชดใช้กรรม กุมารเหล่านี้ไม่ใช่เทพ และไม่มีทางช่วยเหลือมนุษย์ได้ จึงไม่ควรนำมาไว้ในบ้านค่ะ กุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของคนไทย เกี่ยวกับจิตวิญญาณและเครื่องรางของขลัง ที่มาของกุมารทองมาจากการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน เชื่อกันว่าวิญญาณของเด็กผู้ชายสิงสถิตอยู่ และสามารถแสดงตัวให้คนในบ้านเห็น หรือดูแลบ้านยามที่เจ้าของไม่อยู่ได้ กุมารทองนั้นเริ่มเดิมมีที่มาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกกันว่าตายทั้งกลม ผู้มีวิชาอาคมจะนำพาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณ ระบุถึงการทำกุมารทองว่าต้องหาศพที่ตายทั้งกลม แล้วประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องนั้นมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว จึงเรียกว่ากุมารทอง ต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาขึ้นมามาก ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ กรรมวิธีการสร้างจึงดัดแปลง โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้าง ใช้ไม้รักซ่อน หรือไม้มะยมบ้าง ไปจนถึงโลหะมาสร้างเป็นรูปกุมารทอง แล้วปลุกเสก ตั้งจิต ตั้งธาตุทั้งสี่ แล้วเรียกอาการ 32 ให้บังเกิดเป็นดวงจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมาค่ะ ตำรากุมารทองเป็นไสยศาสตร์ในยุคที่เรียกว่ากรรมฐานนิพพานสูตร มีอยู่ในสมุดข่อยสมัยกรุงศรีอยุธยา แบ่งกุมารทองเป็นสองประเภท ได้แก่ 1. กุมารทองทำร้าย มีฤทธิ์ทางทำร้ายศัตรู มีความดุร้ายอยู่มาก แบ่งเป็น4ชนิด ได้แก่ เพชรมั่น เพชรดับ เพชรคง และเพชรสูร รวมเรียกว่าเพชรพูดงาน หรือเพชรปราบ ซึ่งแต่ละชนิดมีวิธีทำร้ายศัตรูต่างกัน 2. กุมารทองใช้งาน หรือกุมารทองเมตตามหานิยม ไม่มีชื่อเรียกโดยเฉพาะ โดยทั่วไปผู้บูชาจะตั้งชื่อเอง เลือกเอาชื่อที่เป็นมงคลเรียกทรัพย์ต่างๆ กุมารทองชนิดนี้ไม่ดุร้าย ไม่มีอันตราย เหมือนอย่างสีเพชรดังกล่าวค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ